สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะลิลลี่นะคะจะพากย์เสียงแบบว่ารักผู้ชายคนหนึ่งมาก ๆเลยนะคะ จริงๆเราแอบรักเขามาตั้งนานแล้ว แล้ววันนี้เขาจะโชว์ศักยภาพการแสดงให้เราดูเขาคือผู้กำกับมือทองของลิลลี่สไตล์ถ้าไม่ใช่เขาลิลลี่จะไม่มีวันพลิ้วไหวดั่งสายน้ำเหมือนกับทะเลนี้ก็ไปเรื่อยแหละค่ะ มาดูการแสดงของเขานะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับคุณ หนึ่งเขาเป็นผู้กำกับมือทองของเรานะคะ วันนี้เราจะมาชมการแสดงของเขา ตอนนี้ในมือของเขาจะมีเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็กาแฟ พระเอกกำลังนั่งนิ่งๆ
โอ้ยกี่หูแล้วมั้ง
อ่า พระเอกวางแก้วกาแฟก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ พระเอกของเราเหม่อลอย มองไปที่ทะเล เหม่อค่ะ แล้วคิดว่าเมื่อไหร่นะ ชีวิตฉัน จะได้กินหอยทะเลกับเขาสักที เศร้าใจเศร้า แต่ไม่เป็นไรหรอก คนหล่อๆอย่างเรากินได้แค่สตรอเบอรี่ กินแบบอร่อยแล้วแบบหล่อมาก ชาชอต ผู้ชายคนนี้ช่างหล่อเหลือเกิน ทันใดนั้น เขาเอามือ จิบกาแฟ หล่อที่สุดเลยค่ะ สายตามองมาที่กล้องอ้อนวอนเหมือนคนบ้า เอ้ากำลังจะดี มันกำลังจะดีอยู่แล้วเลยพี่ ไม่ มันกำลังจะดี อยู่แล้ว
มันไม่ดีแล้ว
มันกำลังจะดีอยู่แล้ว โอ้โห นี่ขนาดเป็นผู้กำกับ เมื่อกี้สั่งได้สั่งดี เมื่อกี้สั่งอะไรน้องบ้าง จำได้ไหม
ขอขอโทษทันไหมอะ คุกเข่าทันไหมตอนนี้
โอ้ยเมื่อกี้
พี่ขอโทษ
กำลังจะเข้าล็อกเลยอ่ะ พี่ชาย เนี่ยค่ะ
คอยดูวันนี้เรามาทำรายการเดี๋ยวคอยดูติดตามด้วยนะลิลลี่สไตล์
อ่า ขอบคุณค่ะ